สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะแล้วก็มาอยู่กับ vivo Y15 นะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงแน่นอนนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจนะ เพราะว่า 1 คือมันค่อนข้างคุ้ม แล้วก็สเปคที่ให้มานะคะค่อนข้างโอเคมาก ถ้าใครที่กำลังอยากได้โทรศัพท์มือถือใหม่นะคะ จะเป็นยังไงบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เฮ้ยวันนี้เรามีหน้ามานะ ลืม present ถ้าใครนะคะที่ตอนนี้กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือแบบมีโจทย์มาให้ยากๆเลยนะ คือ 1 ต้องสวยแบบสวยมากเลยนะ สวยจริงๆ ไล่สีสวยๆเลย ข้อที่ 2 กล้องเนี่ยต้องโอเคด้วย คือจะให้กล้องมาแบบ 2 ตัว ฉันก็ไม่พอใจ ฉันจะต้องมีกล้องเลนส์วายกล้องที่ทำ depth sensor ให้ด้วย รวมทั้ง 3 นะคะ แบตเตอรี่จะต้องเยอะจัดเต็มใช้งานได้ทั้งวันทั้งวันก็ไม่ชอบชาร์จเยอะอะอยากใช้งานนานๆ ข้อที่ 4 คือราคาต้องถูกสบายกระเป๋าต้องไม่เกิน 5,000 บาท โอ้ หายใจแป๊บหนึ่งความต้องการแบบระดับล้านมากๆ แต่ถามว่ามีไหม ก็มีอีกนะคะ วันนี้เนี่ยแอมก็เลยจะมารีวิวตัว vivo Y15 นะคะ ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เพราะว่าทุกอย่างที่แอมพูดมาเนี่ยมีหมดเลย แล้วก็วันนี้เนี่ยก็มาดูกันด้วยว่านอกจากส่วนที่แอมพูดไปแล้วเนี่ยมีตรงไหนที่คุ้มมากกว่านี้อีก ส่วนแรกนะคะก็คือในเรื่องของดีไซน์ที่สวยครบในที่นี้เลยครบอันแรกคือเรื่องของตัวเครื่องที่ออกแบบมาได้สวยครบมากๆนะคะ คือมาพร้อมกับดีไซน์ไล่สีสันสวยงามมาก อย่างสี Burgundy Red เนี่ยก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะ เพราะว่ามันจะออกแนวแบบเข้มขรึมหน่อยเป็นสีแดงไล่สีไปที่สีดำนะคะ หรือว่าถ้าใครที่อยากได้สีที่สุภาพมากขึ้นนะคะ ก็จะมีสีที่เป็นแบบ Phantom Black นะคะอันนี้สวยไม่แพ้กันแน่นอน หน้าจอก็ใหญ่จัดเต็มนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาจอเล็กๆเนี่ยก็ไม่จุใจ เพราะว่าทุกคนชอบดูคอนเทนต์บน YouTube Netflix ต่างๆนะคะ ก็ต้องมาพร้อมจอใหญ่ขนาด 6.35 นิ้ว จอตัวนี้เป็นแบบ HD Plus นะคะ ก็ตามสเปคนั่นแหละ ในเรื่องของพอร์ตการใช้งานนะคะ ตัวนี้ก็คือครบไม่แพ้เรื่องของการดีไซน์ เรื่องของพอร์ต เรื่องของการเชื่อมต่อนะคะ ไล่ทีละจุดละกัน ช่องใส่ซิมของตัวนี้นะคะ ใช้ช่องใส่ซิมเป็นแบบ Triple Slot นะคะ Triple Slot ตัวนี้เนี่ย พอใส่ซิมเนี่ยเขารองรับ 4G แบบ Dual SIM ด้วย ใครมีซิม 4G นะคะ ก็ใส่ไปเลย 2 ซิมนะคะ แล้วก็ใส่ SD card ได้ด้วย คือจัดเต็มไปเลยนะคะ ส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้รองรับทั้ง Wi-Fi แบบ 2.4 แล้วก็ Wi-Fi ที่เป็น 5.0 ด้วย แต่ว่ามีนิดนึงนะคะ ก็รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ราคาประหยัดนะคะ ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะ อุปกรณ์ที่ให้มาภายในตัวกล่องเนี่ยเขาเลยจะไม่มีหูฟังมาให้ ใครมีหูฟังเก่านะคะ ก็เอามาใช้หรือว่าถ้าอยากได้หูฟังใหม่ก็ไปซื้อเพิ่มเอา รวมทั้งพอร์ตการเชื่อมต่อของตัวนี้เนี่ยจะยังคงใช้เป็นพอร์ตที่เป็น Micro USB อยู่ อันนี้ก็ด้วยสเปคนะคะของตัวเครื่องที่มันต้องสมดุลไปกับราคานั่นเอง ส่วนที่2นะคะก็คือการใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะคะ ขอดูในส่วนของสเปคก่อน สเปคของตัวนี้นะคะจะใช้ CPU เป็น MT 6762 นะคะ RAM 4 ROM 64 ก็คือโอเคเหมาะสมมากๆสำหรับสเปคตัวนี้แล้วก็ราคาของตัวเครื่องนั่นเองเนาะ ทีนี้ที่บอกว่าการใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันก็คือโทรศัพท์มือถือ vivo ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นที่ราคาไม่ได้สูงอะค่ะ เขาจะสามารถใช้หลาย ๆ ฟังก์ชันที่เป็นฟีเจอร์พิเศษพิเศษของตัวเครื่อง vivo เองเนี่ยได้เหมือนกับรุ่นที่ราคาสูง ๆ เลย อย่างเช่น การรองรับการโคลนแอปพลิเคชันต่าง ๆ เนี่ยทำให้เราสามารถใช้แอปพลิเคชันได้ 2 อัน ได้ 2 user เครื่องนี้ก็ทำได้นะคะ ฟีเจอร์เจ๋ง ๆ ที่เราเคยเห็นกันใน vivo รุ่นอื่น อย่างเช่น โหมดที่เป็นโหมดใช้เฉพาะสำหรับผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่เขาจะปิดการแจ้งเตือนบางส่วน หรือว่ามีทางลัดที่ทำให้ตอบกลับเวลามีสายเข้าเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น โหมดตัวนี้ก็มีใส่มาให้ไม่ได้ถูกตัดออกไปนะคะ ทีนี้ยังมีโหมดอื่น ๆ ที่จำเป็นอีก อย่างเช่นโหมดสำหรับคอเกมนะคะ ก็มีมาให้ด้วย ช่วยในเรื่องของการดึงประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะคะ รวมทั้งยังช่วยในเรื่องของการจัดการปิดการแจ้งเตือนต่าง ๆ ขณะที่เราเล่นเกมนั่นเอง ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสเปคกลางๆของ vivo นะคะ แต่ว่าอันนี้คือตกใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเปิดเกม ROV มานะคะ เราสามารถเปิด frame rate สูง ปรับ HD เป็นสูงสุดนะคะ แล้วก็ปรับการแสดงผลเป็นสูงมากในเครื่องนี้ได้ คือตอนแรกคิดว่ามันน่าจะทำไม่ได้แน่ ๆ แต่ว่ามันก็ทำได้สำหรับเครื่องนี้นะคะ แต่พอไปเล่นแล้วจริง ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแอมเองเนี่ย แอมจะแนะนำว่าถ้าซื้อ vivo Y15 มา แล้วเล่นเกม ROV แนะนำว่าให้ปรับการตั้งค่าอยู่ที่ระดับกลางๆพอ อย่างเช่นภาพ HD อยู่ที่ระดับกลางๆ การแสดงผลอยู่ที่สูงก็ได้ไม่ต้องไปถึงสูงมากนะคะ แล้วก็ frame rate สูงถ้ามันไม่จำเป็นก็ปิดไปก็ได้ อันนี้จะทำให้การเล่นเกมเนี่ยมันลื่นไหลมากที่สุดนะคะ ถ้าเทียบกับการปรับทุกอย่างให้มันสุด ผ่านเรื่องของการเล่นเกมไปแล้วนะคะ อันนี้ส่วนสุดท้ายเนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะคะ แอมยกมาไว้เป็นเรื่องสุดท้ายเพราะแอมมองว่ามันเป็นเรื่องที่คุ้มที่สุดและใน vivo Y15 นะคะ นั่นก็คือเรื่องของกล้องแล้วก็แบตเตอรี่ที่จัดเต็มมากๆนะคะ ขอไล่ที่ตัวกล้องก่อน ตัวกล้องของเครื่องนี้นะคะ ให้กล้องมาทั้งหมด 3 ตัว มีกล้องหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล กล้องที่เป็นเลนส์ wide angle นะคะ ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล แล้วกล้องที่เป็น depth sensor นะคะ ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล คือการถ่ายภาพในโหมดปกติเนี่ยเขาก็จะมี AI เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพอยู่แล้วนะคะทำให้มันถ่ายภาพได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมทั้งการใช้งานร่วมกับเลนส์ wide เนี่ยก็ทำให้เราเก็บรายละเอียดเก็บวิวทิวทัศน์ต่างๆ ได้ดีมาก ตอนที่กดถ่ายภาพเลนส์ wide นะคะ ก็ไม่ได้ดูเสียรายละเอียด ไม่ได้ดูว่าถ่ายออกมาแล้วภาพมันดูเบลอมากจนเกินไปนะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้ในระดับดีเลยทีเดียว การถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอตัวนี้นะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แอมชอบเพราะว่ามันสามารถปรับความชัดความเบลอปรับจุดโฟกัสต่างๆได้ขณะที่เราถ่ายเอาจริงๆมือถือในระดับที่อยู่ใน range ราคานี้ปกติแล้วบางเครื่องเนี่ยจะไม่สามารถใช้ฟีเจอร์ตรงนี้ได้คือจะไม่สามารถปรับความชัดความเบลอได้เลือกจุดโฟกัสอะไรแบบนี้คือบางเครื่องก็ทำไม่ได้นะคะแต่ว่า vivo เนี่ยสามารถทำได้ด้วยทำให้การถ่ายภาพเนี่ยมันสวยมากขึ้นนะบางทีเราไม่ได้อยากได้ความเบลอที่มันเยอะมากจนเกินไปนะคะเราก็เลือกความเบลอได้ตามที่เราต้องการนั่นเองส่วนกล้องหน้าของตัวนี้นะคะก็จัดเต็มมาให้ที่ความละเอียด 16 ล้านพิกเซลนะคะแล้วก็มี AI ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพนะคะการปรับโทนสีผิวต่างๆเนี่ยสามารถปรับได้เลยนะคะจากโหมดที่ให้มาเนาะก็ปรับการตั้งค่าความสวยของเราได้เป็นระดับ 1 2 3 4 ไล่ไปนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากปรับอะไรแบบนี้ก็กดใช้ AI ได้เลยรวมทั้งในเรื่องของ skin tone โทนสีผิวต่างๆเราสามารถเพิ่มลดได้ตามที่เราชอบนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่แอมชอบก็คือกล้องหน้าเนี่ยก็จะมี HDR มาให้อยู่แล้วพอใช้ร่วมกับการถ่ายภาพในโหมดใบหน้าสวยเนี่ยมันก็จะดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่านอกจากใบหน้าของเราที่สวยแล้วมันยังสามารถช่วยให้เราเก็บรายละเอียดฉากหลังในกรณีที่เราเซลฟี่ในที่ย้อนแสงอะไรแบบนี้ก็จะเก็บ detail ต่างๆได้ดีมากขึ้นส่วนสุดท้ายนะคะแบตเตอรี่อันนี้คืออัดมาแบบ ไม่กักเลยคือมีเท่าไหร่ก็ใส่มาให้หมดนะคะแบตเตอรี่จัดเต็ม 5,000 มิลลิแอมป์นะคะใช้งานได้เต็มวันสบายๆมากๆหรือว่าถ้าใครที่คิดว่าเฮ้ยเวลาเราใช้งานไปสักครึ่งวันเนี่ยแล้วแบบโอ้โหวันนี้เราหนักหน่วงใช้งานเยอะมากจริงๆแล้วแบบเมื่อเช้าชาร์จแบตมาไม่เต็มใช่ไหมกลัวว่าอุ๊ยเดี๋ยวมันจะอยู่ได้ไม่เต็มวันใช่ไหมคะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นเลยเพราะว่าในโหมดที่เป็นโหมดแบตเตอรี่นะคะของเครื่องนี้เนี่ยเขาสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าเราจะปรับการใช้งานของตัวเครื่องเนี่ยให้มันจำกัดว่าเป็นโหมดที่ใช้พลังงานแบบต่ำลงไหมเขาก็จะไปลดในเรื่องของความเร็วของ CPU บ้างแสงสว่างหน้าจอบ้างนะคะหรือว่าถ้ามันจะหมดจริงๆอ่ะก็ปรับไปแบบให้มันต่ำสุดเลยคือใช้พลังงานของตัวเครื่องในแบบ ต่ำสุดๆมากๆนะคะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถ standby ตัวเครื่องได้นานมากขึ้นในกรณีที่แบบว่าอุ๊ยยังไม่มีที่ชาร์จแบตยังไม่ได้เข้าบ้านแล้วอาจจะต้องรับสายฉุกเฉินอะไรแบบนี้นะคะก็ลองเลือกปรับใช้งานดูให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรานั่นเองเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว VivoY15 เครื่องนี้นะคะเมื่อกี้ผมลืมพูดไปนิดนึงนะคะว่าเฮ้ยแบตเตอรี่ 5,000 มันหนักหรือเปล่าถืออยู่ในมือนะคะรู้สึกได้มันมีน้ำหนักนะคะเวลาอยู่ในมือเพราะว่าแบตเตอรี่มันให้มาเยอะแล้วเครื่องเนี่ยจะมีความหนานิดนึงนะคะถ้าดูจากขอบด้านข้างเนาะแต่ว่าก็แลกมาด้วยส่วนอื่นๆนั่นเองนะคะแล้วก็ราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่าก็คือตัวนี้เนี่ยราคา 4,990 บาทเท่านั้นนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากดูแบบผลการทดสอบแบบจัดเต็มเลยนะก็เข้าไปดูกันได้เลยที่channel ของเรานั่นเองนะคะ www.SPECPHONE นะคะ .com นั่นเองยังไงเดี๋ยววันนี้นะคะแอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้channel ของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ